อาหารของเรานะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ดูหน้าตา ให้ภาพเล่าเรื่อง เมนูนี้คือ ดูสิคะอาหารที่เราเตรียมในแต่ละมื้อแต่ละวันที่เรารับประทานเราทำทานเองที่บ้านง่ายๆค่ะ ครัวเล็กๆ แสนอบอุ่นอบอุ่นของน้องรัชญาค่ะ นี่น้องรัชญาทำทานเองนะคะ นี่ก็จะเป็นเมนูแนะนำเลยค่ะ เมนูปลาผัดพริกแกงเผ็ดแบบแห้งๆค่ะ เราทำแบบแกงเผ็ดอะแต่เราทำแบบแห้งๆ เราไม่ใส่อะไรเยอะเลย เราใส่แค่โหระพากับใบมะกรูด ดูให้ภาพเล่าเรื่องค่ะ ไข่ดาวค่ะ ไข่ดาว ไข่ดาวของเราก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ ไข่ดาว ทานคู่กับ ผัดบวบมะระแมวเต้าหู้ค่ะ เราทำไข่ดาวเสร็จนะคะทำไข่ดาวน้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะแบบน้ำมันแบบติดติดกระทะแล้วก็เสร็จแล้วทำไข่ดาวเสร็จแล้วมาพันทำผัดผัก นี่ค่ะ ต่อได้ นี่ก็เป็นเมนู เพื่อสุขภาพ เราทำอาหารทานเองที่บ้านอะแล้วเราก็จะแบบควบคุมปริมาณการทำปรุงของเขาอะพวกโซเดียมพวกอะไรทุกอย่างควบคุมการทำอาหารได้ แล้วเราก็ทานอาหารแบบมีประโยชน์ค่ะ สุขกายสบายใจจังเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราทำอาหารแบบควบคุมในการใส่ทุกอย่าง เราใส่ใจทุกอย่างแม้กระทั่งความสะอาด แล้ววัตถุดิบก่อนที่เราจะมาทำนี่เราก็ต้องล้างให้สะอาดเตรียมให้สะอาด ทุกสิ่งทุกอย่างเราทำเองอะ่ะ เราก็ต้องใส่ใจในการทำอาหารออกมาก็จะน่าทาน ทานแล้วคนทำก็สุขใจ เพราะว่าน้องรัชญาทำอาหารให้สามีของน้องรัชญาทาน ซึ่งสามีของน้องรัชญาเนี่ย เป็นผู้สูงวัยนิดนึงค่ะ เราก็ต้องเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเนาะ ก็ต้องใส่ใจในการดูแลท่านพี่นิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานประจำแล้ว เมื่อก่อนทำงานประจำ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำงานประจำเราก็ต้องมาเป็นแม่บ้าน แม่ศรีเรือนทำอาหารทาน อยู่บนคอนโดพื้นที่สูงครัวเล็กๆ แต่เราก็มีความสุขนะคะในการทำอาหาร เพราะเราทุกสิ่งทุกอย่างเราเรียนรู้ด้วยตัวเราเอง ไม่มีใครมาสอนว่าเมนูนี้ต้องทำอะไร เมนูนี้ต้องทำแบบไหน น้องรัชญาทำอาหารทานเอง เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะท่านพี่พร้อม เราจะทำแกงเผ็ด แกงเผ็ดแบบแห้งๆค่ะ เรามาทำปลาก่อน นี่ค่ะ เราทอดแล้วเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ที่ทอดเสร็จแล้วเขาก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ เราใส่จานไว้ก่อน เดี๋ยวเราทอดให้เสร็จแล้วเราค่อยมาผัดกันนะคะ แบบผัดแบบแห้งๆ ต้องทอดไฟอ่อนๆนิดนึงค่ะ เราไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัด เรามาดูกันนะคะ มาค่ะ เรามาเตรียมพร้อมกันแล้ว เราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว ปลาที่เราทอดไว้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เรามาทำแกงเผ็ดน้ำคลุกคลิกค่ะ แบบทอดแห้งๆเลย ผักเราก็ใส่แค่นี้เลย โหระพากับใบมะกรูดค่ะ นี่ก็พริกแกงค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ด พริกแกงเผ็ด ตั้งเตาค่ะ ตั้งเตาให้ร้อน เราใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ กะทิแม่บ้านสำเร็จแล้วก็ต้องใส่ กะทิขวดค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะคะ ผัดพริก เราจะปรุงผัดพริกแกงให้หอมเลย ใส่ผงปรุงรสนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ พอแล้ว แค่นั้นเลย ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนิดนึง พอ ช้อนชา นิดนิด ค่ะ ผัดให้เขาหอม เราผัดพริกแกงหอมแล้ว เขาก็จะหอมค่ะ เราต้องผัดค่อยๆผัดพริกแกงให้หอมๆไปเรื่อยๆ พริกแกงเขาเริ่มหอมแล้ว เอาเนื้อปลาลงไปค่ะ ถ้าเราทำแกงเผ็ดน้ำคลุกคลิกนะคะ เราไม่ต้องทำน้ำเยอะ เราไม่ต้องใส่ มะเขือใส่อย่างอื่นเลย เพราะว่าเราจะเก็บไว้ได้หลายวันค่ะทำอย่างนี้เลย น้ำคลุกคลิก เราจะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ให้ทั่วให้ทั่ว ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ มันจะแห้งๆ ปลา แกงเผ็ด แกงเผ็ดแบบน้ำแห้งๆค่ะ คลุกคลิกคลุกคลิก ดูสิคะ ดูสิคะ ทานกับ แล้วเราก็จะมาทำ ผัดบวบ ผัดบวบกับมะระแมว น้ำมันหอยต่อนะคะ อีกเมนูหนึ่งเราจะทานคู่กัน แล้วเราก็จะมาทำไข่ดาวด้วย นี่ก็จะ เสร็จแล้วนะคะ อีกเมนูหนึ่ง เดี๋ยวเรามาทำ ผัดบวบไข่ดาวต่อค่ะ นี่เมนูของเรานะคะ เห็นไหมคะ นี่ปลาผัดพริกของเรา ปลา พริกแกงเผ็ดปลาพริกแกงเผ็ดปลาน้ำคลุกคลิก น่าทานไหมคะ เราก็จะปรุงแค่นั้นที่เราทำไว้เลยเราไม่ต้อง วัตถุดิบอะเพราะว่าพริกแกงเขาทำสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วพริกแกงเผ็ด แล้วก็ปรุงแค่ ใส่ ผงปรุงรสนิดนึงน้ำตาลแค่นั้นเราไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลยค่ะ ไหมคะดูหน้าตา น่าทานไหมคะดาวกันต่อนะคะไข่ดาวนี่เราก็ตั้ง กระทะ น้ำมันนิดเดียวค่ะน้ำมันไม่เยอะน้ำมันติดกระทะ เราดาวไข่ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ กระทะร้อนแหละ ใส่ทีเดียวเลยค่ะดาวทีเดียว3ใบเลย ปลา3ใบเลยค่ะ เราทานทีเดียว3ใบ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ดาวไปเลยค่ะ3ใบค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นแบบ ล็อกใครล็อกใคร เห็นไปน่ารัก ดาวของเรา ก็จะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ สวยงาม ดาวไข่ดาว น่าทานไหมคะไข่ดาวของเรา เมนูอาหารเช้าของเราก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นเมนู ผัด เผ็ดพริกแกงปลา แบบน้ำคลุกคลิก นะคะอันก็ไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวไข่ดาว ไข่ดาวเราน่าทานไหมคะ เราจะน่าทาน เราไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่าเราทำอาหารเพื่อสุขภาพ น้ำมันนี้เราก็ใช้น้ำมันแบบ น้ำมัน คาโนลาร่า คาโนล่านะคะน้ำมันคาโนล่า น่าทานไหมเจ้า ใครชอบเมนูนี้บ้างเอ่ยเราจะให้ไข่สุกนิดนึงค่ะ เราจะให้ไข่ดาวสุกนิดนึง แล้วแต่คนชอบเนาะ ชอบแบบไหนแล้วก็ ทานอย่างนั้น นี่เราชอบแบบนี้เราก็ต้องทานให้เขาสุกแล้วค่อยทำ ทุกอย่างอาหารของเราเราต้องปรุงให้สุกค่ะ นะคะ ไข่ดาวของเราก็จะน่าทาน เขาก็จะเป็นใบไข่ใบแยก3ใบ ใบนี้เราต้องการให้เขาสุกเราก็กลับ นี่ เราต้องการไข่ดาวแบบ แล้วแต่คนชอบไง เราจะกลับให้ไข่ ด้านหน้าเขาสุกนิดนึง จานใส่จานค่ะใส่จาน ไข่ดาวของเราใส่จานแล้วนะคะเห็นไหมคะ โอ้จะน่าทาน โอ้ไข่ยางมะตูมแตกแล้ว นี่ใบหนึ่งใบหนึ่ง ใบหนึ่งใบหนึ่ง กลับค่ะกลับค่ะ เราชอบทานไข่ทอดไข่ดาวแบบนี้ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นไข่ดาว ไข่ดาวของเราน่าทานไหมคะ นี่ก็จะเป็นไข่ดาวนะคะเดี๋ยวเรามาทำผัดผักต่อค่ะ เรามาทำผัดผักต่อนะคะผัดผัก ผัดลูกมะระแมว บวบค่ะ นี่ค่ะ เราจะเจียวกระเทียมให้เขาหอมก่อน กระทะ ที่เราทำจากไข่ดาวเสร็จเมื่อกี้เนี่ย น้ำมันเขาก็จะเหลือติดแค่นี้ค่ะเราจะใส่แค่นี้เลยน้ำมันเขาจะเหลือจากติดกระทะทำไข่ดาว แล้วเราก็ใส่น้ำมันแค่นี้เลยค่ะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมแป๊บนึงค่ะ กระเทียมเราเริ่มหอมแล้วค่ะ เราก็เอา มะระลงไป มะระเอาบวบลงไปเลยค่ะ ใส่ซอสหอยลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊ว ใส่ซอส ปรุงรสลงไปนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงพอเลยค่ะจบเลย ผัดผักของเราก็จะใส่แค่นี้เลยนะคะ เราใส่แค่นี้เลย เราจะมาทำให้เขาสุกเร็ว ฝามาปิดค่ะ ฝามาครอบไว้ครอบไว้ เรามาเปิดฝากันแล้วนะคะ นี่ นะคะ เติมน้ำต้มสุกลงไปนิดนึง เพราะว่าน้ำเขาจะแห้ง ดีเลย ใช่ มีเต้าหู้ค่ะเต้าหู้ลงไปเต้าหู้ นี้เราทอดไปเรียบร้อยแล้ว ลงไป ไปคลุกแล้วก็มาใส่จาน